FC จองรถนะครับบอยไม้ยอยักษ์9423นะ
พี่เหมียว
พี่ สวัสดีพี่ มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย มันมีพี่จองรถคันน้ำเงินไว้ป่ะ
ครับ
มันมีเลข94กับ23ไหม
พี่เหมียวพี่เหมียว
มี94นะ
อ่า
94
94ดิ มี23ไหม
94 23 เป็นหวยดังครับ
สองสามเมิร์ด
23หวยดังใช่ไหม
เหลือ92
9423เดี๋ยวนะ9423
92
ยืมกันเด้อบัตรหาได้จากใบหนึง
9423 9423อันนี้กี่ใบ
650
มาเนี่ย อันนี้5ใบป่ะ
5 ใบครับ
ผมรวยกับพี่คนละครึ่งนะ
ครับ
ผมให้พี่3ใบผมเอา2ใบ
อ่า
รวยแล้วแบ่งกันนะ
ครับ
อันนี้น้องให้ ได้พี่ ใครเจอเฮียคนนั้นโชคดีนะครับขอบคุณมากพี่
ครับผม ครับ
คนละใบพอดีเลยนะ
ขอบคุณนะคะคนละใบ
ผมเจอเฮียยังโชคดีเลย
จะได้รวยด้วยกัน
ค่ะ
<laughs> นะ พี่เขา9ล้านของเฮียขอ6ล้านพอ
อ่า
<laughs> แล้วเจอกันพี่
ครับ
แล้วมาจากบ้านไหนนี่
ครับ
มาหนองแวงโคกสูงค่ะ
มาจากโคกสูงครับ
อ๋อจากโคกสูงมา
เนี่ย ครับ
แล้วทำไมถึงเลือกมาที่นี่
อ๋อ
อ๋อ
ญาติก็มาออกที่นี่เยอะเหมือนกัน
ญาติ
กี่คันละ
แล้ว
ครับพูดหลายคันแล้วครับ
ก็
อ๋อเลยมา
ครับ
นายกหวังค่ะ
รู้จัก
ครับนั่นแหละ
คู่แฝดคู่แฝด
ที่มาออก
อ๋อ
toyota อยู่เนี่ย
อ๋อครับพี่
นายกหวังก็เป็น
พวกรถคอก
ค่ะ
ก็มาออกที่นี่หมด
น้องเขยแฟน
ค่ะ
ครับ
อ๋อโอ้ขนลุกเลย
เขาก็เลยแนะนำมาเพราะว่าอยู่ที่นี่คือว่า
โอ้ดีจังพี่
ของเจเลาะ
อ่า
รับประกันดีไงครับหรือว่าเราเอาออกไปเนี่ย
เขามาดูแลเวลาเข้าศูนย์เข้าอะไรเขาดูแลดี
แล้วอันนี้ดูแลดีครับ
ดูแลดีมีการรับประกัน
ครับ
ออก
ค่ะ
นั่นแหละ
รถไปซ่อมมีปัญหาซ่อมฟรีเข้ามานี่ได้ตลอด
ไป
ครับผมนั่นแหละ
เสียที่ไหน ไปเข็นถึงนู่น
ครับ
<laughs> แต่อย่าเสียเลยเนาะ
ครับ
ไม่อยากให้เขียน
ไม่อยากให้เสียค่ะ
ครับผมไม่อยากเสียแล้ว
ไม่อยากให้มีปัญหาอะไร
ได้ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับ
โชคดีนะพี่นะโชคดีนะพี่นะโชคดีครับขอบคุณมากนะพี่นะขอบคุณมากพี่โชค
เดี๋ยวเจอกันมารับรถนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ
ดีโชคดีนะ